เดี๋ยวนี้โรคมะเร็งสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ แท้จริงแล้วนะคะ โรคมะเร็งถือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมประเภทหนึ่ง เกิดจากการที่มีสารพันธุกรรมหรือว่ายีน มีการกลายพันธุ์ทำให้เซลล์เจริญเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาค่ะ โดยมากแล้วการกลายพันธุ์ของยีนจะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ เช่นการสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารปิ้งย่าง หรือแม้แต่การสูดดมมลพิษทางอากาศในแต่ละวัน รวมถึงการติดเชื้อไวรัสบางชนิดอย่างเช่น HPV นะคะ ที่พบแล้วว่าสัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูก แต่ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันนะคะ ที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถตรวจพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่มียีนกลายพันธุ์ตั้งแต่กำเนิด โดยได้รับจากการถ่ายทอดพันธุกรรม ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น จนเราทราบแล้วว่าเดี๋ยวนี้โรคมะเร็งสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ ชนิดของมะเร็งนะคะที่พบบ่อยว่ามีโอกาสถ่ายทอดทางพันธุกรรม ได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ สำหรับกลุ่มคนที่สงสัยหรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ คือ 1. เป็นโรคมะเร็งอายุน้อย คือน้อยกว่า 50 ปี 2. คนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป 3. คนที่เป็นโรคมะเร็งหลายๆ อวัยวะพร้อมๆกันนะคะ ยกตัวอย่างเป็นมะเร็งเต้านมร่วมกับมะเร็งรังไข่ค่ะ 4. เพศชายที่เป็นมะเร็งที่ไม่ค่อยจะพบอย่างเช่นมะเร็งเต้านมค่ะ 5. คนที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่มากกว่า 10 คนขึ้นไปค่ะ และ 6 คือคนที่เป็นโรคมะเร็งหลายๆข้าง เช่น เป็นเต้านมทั้งสองข้างเป็นต้นค่ะ หมอขออนุญาตยกตัวอย่างยีนที่พบบ่อยนะคะ ว่าสัมพันธ์กับโรคมะเร็งที่เกิดจากพันธุกรรม คือยีน BRCA หรือว่า BRCA ยีนค่ะ ถ้าใครที่มียีนนี้กลายพันธุ์ จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมในชีวิตถึง 80% และมะเร็งรังไข่ถึง 30% เลยนะคะ ดังนั้นเราจะมีวิธีการตรวจคัดกรองให้ถี่ขึ้น รวมถึงมีวิธีป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง เช่น การตัดเต้านมทั้งสองข้างแบบสงวนเต้า รวมถึงคนที่ไม่ต้องการจะมีบุตรแล้ว สามารถตัดรังไข่ทั้งสองข้างได้ เพื่อป้องกันในการเกิดโรคมะเร็งในอนาคตค่ะ สำหรับคนที่สงสัยว่าอาจจะมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง จากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ สามารถเข้ามาตรวจคัดกรองความเสี่ยงได้ โดยทำการตรวจเลือดค่ะ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร เราจะนำเลือดไปสกัด DNA หาสารพันธุกรรมก่อมะเร็งนะคะ ถ้าเราทราบว่าเรามีโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนในอนาคต เราสามารถที่จะวางแผนการใช้ชีวิตได้ ไม่ใช่แค่ตัวคุณเองนะคะ รวมถึงคนในครอบครัวที่คุณรัก เราสามารถที่จะคัดกรองความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงมีวิธีในการป้องกันโรคมะเร็งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ เพราะมะเร็งถ้าเรารู้ก่อนเราป้องกันได้ และถ้าเรารู้ไวมีโอกาสรักษาหายขาดนะคะ